เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นบนถนนสายหนึ่งในกรุงปารีส ชายคนหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำก่อนจะวิ่งออกไปตามหารถแท็กซี่ เขาเห็นรถคันหนึ่งว่างอยู่ โดยไม่รู้เลยว่าการเคลื่อนไหวของเขากำลังดึงดูดความสนใจของบางสิ่งที่อยู่ใต้ดิน คนขับแท็กซี่พยายามจะเข้าไปช่วย แต่พอเห็นชายคนนั้นล้มลง เขาก็ถอดใจ เมื่อพบว่ามีบางสิ่งกำลังลากตัวชายคนนั้นลงไปที่ใต้ดิน หลังจากนั้นเราก็ได้รู้จักกับหนุ่มชาวอเมริกันสามคน แอนดี้ แบรด และคริส พวกเขากำลังออกทริปท่องเที่ยวยุโรปด้วยกัน ทั้งสามคนเป็นพวกชอบความตื่นเต้นท้าทาย โดยจะได้รับคะแนนทุกครั้งที่ทำภารกิจสุดหวาดเสียวสำเร็จ พอมีสาวฝรั่งเศสคนหนึ่งเดินผ่านมา คริสก็ท้าให้แอนดี้เข้าไปขอเบอร์เธอ แต่แอนดี้กลับตอบว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่สเปคของเขา ทำเอาแบรดกับคริสถึงกับหลุดขำออกมา ก่อนจะแซวว่าตั้งแต่มาเที่ยวด้วยกันแอนดี้ยังไม่เคยจีบใครเลยสักคน แอนดี้จึงพยายามเปลี่ยนเรื่องคุย โดยประกาศว่าเขาจะโชว์ภารกิจที่บ้าบิ่นสุดๆ ให้เพื่อนทั้งสองคนต้องอิจฉา จากนั้นทั้งสามก็มุ่งหน้าไปยังหอไอเฟล และขึ้นไปที่จุดสูงสุด แอนดี้คำนวณตัวเลขลงไปในสมุดเล่มเล็กๆ แล้วหยิบเชือกเส้นยาวออกมาจากกระเป๋า เพื่อนทั้งสองคนเริ่มรู้สึกเป็นกังวล โดยเฉพาะแบรดที่ถึงกับขอโทษ เรื่องที่เขาเคยล้อเล่นบนรถไฟ พร้อมกับบอกว่าแอนดี้ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นทั้งนั้น ไม่นาน พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ทั้งสามคนจึงรีบซ่อนตัวอย่างรวดเร็ว หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัว และหยิบกระดาษโน้ตเสียบเอาไว้ในร่องอกพร้อมกับน้ำตาที่ค่อยๆไหลออกมา เธอเตรียมจะกระโดดลงไป แอนดี้จึงออกมาจากที่ซ่อนเพื่อห้ามเธอ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังกระโดดลงไปอยู่ดี แอนดี้จึงกระโดดตามลงไปด้วย โดยมั่นใจในเชือกที่เขามัดเอาไว้กับขาตัวเอง เพื่อนอีกสองคนรีบคว้าเชือกอีกด้านไว้แน่น ในขณะที่แอนดี้พยายามจับข้อเท้าของหญิงสาวเอาไว้ แต่สุดท้ายกลับคว้าได้แค่รองเท้าของเธอ โชคดีที่พวกเขาอยู่ใกล้กับพื้นดินมากพอ จนหญิงสาวไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แต่หัวของแอนดี้กลับกระแทกกับคานในระหว่างที่เขาถูกดึงขึ้นมา และเขาก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในโรงพยาบาล แบรดยังเก็บรองเท้าของหญิงสาวคนนั้นเอาไว้ ขณะที่แอนดี้ขอให้เพื่อนๆช่วยกันตามหาโน้ตและสืบว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร การกระทำของพวกเขาสร้างความเข้าใจผิดมากมายให้กับชาวฝรั่งเศส ซึ่งไม่พอใจกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ยกเว้นแต่หญิงชราคนหนึ่งที่เข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาเป็นขอทาน จึงโยนเหรียญมาให้ด้วยความเวทนา ในโรงพยาบาล แอนดี้แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เมื่อหญิงสาวคนนั้นเดินผ่านมาที่โถงทางเดิน โดยสวมชุดพยาบาล เขารีบวิ่งตามเธอไป และเรียกรอยยิ้มจากเธอได้ เมื่อแอนดี้บอกว่าอยากจะเอารองเท้ามาคืน แต่ในจังหวะนั้นเอง หมอคนหนึ่งก็เปิดประตูออกมาอย่างแรง โดยไม่ทันระวังทำให้ประตูฟาดใส่หัวของแอนดี้อย่างจัง จนเขาล้มลงไปกับพื้น ทั้งที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้ว ขณะที่หญิงสาวนั้นรีบวิ่งหนีไป หมอจึงพูดขึ้นมาว่าเธอขโมยหัวใจของผมไปแล้ว แอนดี้ไม่รู้ว่าหมอกำลังพูดถึงหัวใจจริงๆ เขาจึงตอบกลับไปว่าผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดี จากนั้นเพื่อนๆของแอนดี้ก็มาถึงพร้อมกับข่าวดี พวกเขาเจอโน้ตใบนั้น และรู้มาว่าหญิงสาวมีชื่อว่าซาราฟิน ทันทีที่แอนดี้ฟื้นตัว เขาก็รวบรวมความกล้าไปกดกิ่งที่หน้าบ้านของเธอ ซาราฟินยังคงอยู่ในชุดพยาบาล และแอนดี้ก็สังเกตเห็นว่า มือของเธอมีเลือดเปื้อนอยู่ ซาราฟีนรับรองเท้าคืนมา และขอบคุณเขาแบบรวบรัดก่อนจะปิดประตูใส่หน้าแอนดี้ในทันที พร้อมกับบอกว่าพวกเขาไม่ควรจะอยู่แถวนี้นาน คริสกับแบล็กกำลังจะเดินกลับ แต่แอนดี้ยังคงเป็นห่วง กลัวว่าซาราฟีนอาจจะคิดทำร้ายตัวเองอีก เขาจึงเข้าไปสั่นกริ่งรัวๆ เหมือนกับคนเสียสติ ซาราฟีนเปิดประตูออกมาอีกครั้ง พร้อมกับขอร้องให้เขาออกไปให้พ้นก่อนจะยอมตกลง นัดเจอกับแอนดี้ในวันรุ่งขึ้น พอถึงเวลานัดหมาย ซาราฟีนก็ขี่จักรยานมาหา ขณะที่หนุ่มๆยังมัวแต่จัดทรงผม และให้คำแนะนำสุดท้ายกับแอนดี้ก่อนที่เขาจะออกเดททั้งคู่ไปที่คาเฟ่ด้วยกัน แต่ทุกอย่างกลับผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้น เพราะแอนดี้นั้นซุ่มซ่ามสุดๆ และซาราฟีนก็เริ่มสงสัยว่าเขาคงจะคาดหวังกับเดทครั้งนี้ไว้สูงเกินไป เมื่อซาราฟีนเริ่มหมดความอดทน แอนดี้ก็สารภาพออกมาว่าเขารู้สึกประหม่าเป็นอย่างมาก เพราะเขาชอบเธอจริงๆ แอนดี้ยังบอกอีกว่าเขารู้สึกเป็นห่วงเธอ และไม่สามารถลืมแววตาที่ดูเศร้าในคืนนั้นได้เลยคำพูดของแอนดี้ดูเหมือนจะสัมผัสใจซาราฟีนเข้าอย่างจัง เธอจึงยอมรับว่าเธอรู้สึกซาบซึ้งในความกล้าหาญของเขาที่กระโดดลงไปช่วยเธอ โดยไม่มีความลังเล แต่อยู่ดีๆ ซาราฟีนก็กลับมาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูลึกลับ เธอบอกว่าไม่มีใครที่สามารถช่วยเธอได้จริงๆ และในจังหวะนั้นเอง ลูกค้าคนหนึ่งก็เข้ามาหาเรื่องแอนดี้และยังเล็งไปที่เพื่อนของเขาด้วย ซึ่งกำลังแอบดูอยู่ที่โต๊ะฝั่งตรงข้าม ซาราฟีนพยายามบอกให้ชายคนนั้นหยุดแต่เขากลับ headbutt ใส่แอนดี้อย่างรุนแรง เธอจึงตอบโต้เพื่อช่วยแอนดี้ออกมา ซาราฟีนผลักชายคนนั้นด้วยแรงมหาศาล จนเขากระเด็นไปกระแทกกับอีกฝั่งของร้าน พอรู้ตัวว่าใช้พลังมากเกินไป ซาราฟีนก็เริ่มลนลาน และรีบหนีออกจากคาเฟ่ในทันที แอนดี้รีบตามเธอออกมา และรู้สึกทึ่งในพละกำลังของเธอ ทั้งสองเกือบจะจูบกันอยู่แล้ว แต่ซาราฟีนก็เปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้าย เธอบอกให้แอนดี้หยุดตามหาเธอ และย้ำว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา แอนดี้รู้สึกใจสลาย แต่เพื่อนๆกลับคิดว่านี่เป็นแค่เกมที่ทำให้เขายิ่งหลงใหลเธอมากขึ้น แต่แอนดี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจนัก และรู้สึกเป็นห่วงเธอ เพราะซาราฟีนเคยเล่าว่าเธอเป็นเด็กกำพร้า และเอาแต่โทษตัวเอง เรื่องการตายของพ่อแม่ จากนั้นทั้งสามคนก็ตัดสินใจไปที่บ้านของซาราฟีนอีกครั้ง คราวนี้มีชายคนหนึ่งที่ชื่อโครสเป็นคนมาเปิดประตู และบอกว่าซาราฟีนไม่อยู่บ้าน เขาบอกว่าเขาชื่นชอบคนอเมริกันเป็นอย่างมาก และเชิญทั้งสามคนเข้าไปในบ้าน แต่แอนดี้ปฏิเสธคำเชิญนั้น พร้อมกับถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับซาราฟีน ซึ่งโครสก็ตอบกลับมาเพียงสั้นๆว่าเขาเป็นคนดูแลเธอ โครสยื่นใบปลิวงานปาร์ตี้ที่คลับชื่อดาลูนให้กับพวกเขา และบอกว่าซาราฟีนก็จะไปร่วมงานนี้ด้วย แอนดี้ทนความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหว จึงได้ลากเพื่อนๆ ไปยังไนท์คลับแห่งนั้นด้วยกัน พอไปถึงการ์ดก็ปล่อยให้คนที่แต่งตัวโทรมๆเข้างานได้ตามปกติ แต่พอเห็นว่าทั้งสามคนเป็นชาวอเมริกันกลับไม่ให้พวกเขาเข้าไป จนกระทั่งแอนดี้บอกว่าพวกเขาได้รับเชิญจากโครสการ์ดจึงยอมให้พวกเขาผ่านไป พอเข้าไปที่ด้านใน บรรยากาศในคลับก็ดูแปลกประหลาดแทบจะไม่มีผู้หญิงอยู่ในนั้นเลยและแน่นอนว่าไม่มีวี่แววของซาราฟีนด้วยคริสจึงอาสากลับไปตรวจสอบที่บ้านของเธออีกครั้งขณะที่แอนดี้รออยู่กับแบรดพอคริสเคาะประตูก็ไม่มีการตอบรับใดๆกลับมาแต่แสงไฟจากมุมหนึ่งของบ้านก็ดึงความสนใจของเขาเอาไว้คริสจึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจและเขาก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าซาราฟีนกำลังถูกขังอยู่ในกรงคริสจึงรีบทุบหน้าต่างและบุกเข้าไปยังห้องใต้ดินเพื่อช่วยเธอแต่ซาราฟีนก็ยืนยันว่าเธอไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆก่อนจะพยายามไล่คริสออกไปจนกระทั่งเขาเอ่ยขึ้นมาว่าแอนดี้กำลังอยู่ในงานปาร์ตี้พอเห็นใบปลิวที่โคลดเคยให้ไว้ซาราฟีนก็เปลี่ยนใจและขอให้คริสนำกุญแจที่แขวนอยู่บนผนังมาให้กับเธอซาราฟีนบอกว่าตอนนี้แอนดี้กำลังตกอยู่ในอันตรายโดยเหตุนี้คริสจึงปฏิเสธคำสั่งของซาราฟีนที่บอกให้เขาอย่าเข้าไปยุ่งเมื่อรู้ว่าการเกลี้ยกล่อมด้วยคำพูดใช้ไม่ได้ผลซาราฟีนจึงปล่อยหมัดใส่คริสจนเขาสลบไปไม่กี่นาทีต่อมาคริสก็ฟื้นขึ้นมาและพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในกรงและกุญแจก็ถูกนำกลับไปแขวนที่ผนังอีกครั้งในตำแหน่งที่เขาเอื้อมไม่ถึงห้องใต้ดินนั้นเงียบสงัดไม่มีใครอยู่เลยนอกจากบริเวณที่มีผ้าม่านปิดอยู่ซึ่งมีเสียงอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังลอดออกมาคริสเริ่มตะโกนขอความช่วยเหลือให้ใครสักคนปล่อยเขาออกไปแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมาเมื่อซาราฟีนมาถึงที่คลับการ์ดหน้าประตูก็ดูจะเกรงกลัวเธอเล็กน้อยและยอมให้ซาราฟีนผ่านเข้าไปแม้จะไม่ได้รับอนุญาตจากโครสก็ตามพอเข้าไปข้างในซาราฟีนก็ตรงไปหาแอนดี้ทันทีและบอกว่าพวกเขาต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดชายคนหนึ่งชื่อว่าแจ็คพยายามขวางทางทั้งคู่เอาไว้แต่ซาราฟีนก็ประกาศว่าแอนดี้เป็นของเธอก่อนจะลากเขาวิ่งหนีไปตามอุโมงค์ทางเดินโครสที่เห็นเหตุการณ์ก็ตำหนิแจ็คทันทีที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและรีบวิ่งตามทั้งสองคนไปโดยไม่รู้เลยว่าแบรดเองก็กำลังตามหลังเขามาเช่นกันภายในกรงคริสนำทักษะของตัวเองมาใช้เขาดัดแปลงเสื้อผ้าที่สวมอยู่ให้กลายเป็นสายพานแบบง่ายๆแล้วใช้รองเท้าสะบัดกุญแจให้ตกลงมาก่อนจะค่อยๆดึงมันเข้าหาตัวทางด้านของซาราฟีนกับแอนดี้พวกเขายังคงวิ่งหนีโครสไม่หยุดจนกระทั่งมาถึงกำแพงที่มีรูอยู่ตรงกลางมันดูน่าขนลุกและแอนดี้จะต้องเข้าไปในนั้นคนเดียวก่อนจากกันแอนดี้ก็ถือโอกาสจูบซาราฟีนและในช่วงเวลานั้นเองเขาก็รู้สึกได้ถึงเล็บของเธอที่ข่วนอยู่บนหลังมันดูเหมือนกับกรงเล็บมากกว่าเล็บของคนทั่วไปเธอเริ่มมีอาการร้อนรนและกระวนกระวายมากขึ้นซาราฟีนผลักแอนดี้เข้าไปในรูนั้นพร้อมกับตะโกนให้เขาออกไปแอนดี้ยังคงคิดว่าโครสคือภัยอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดเขาจึงลังเลที่จะทิ้งซาราฟีนเอาไว้ข้างหลังแม้แต่ในตอนที่เสียงของเธอเริ่มเปลี่ยนไปแอนดี้ก็ยังไม่ยอมจากไปจนกระทั่งซาราฟีนหมดความอดทนและเริ่มขว้างก้อนอิฐไปใส่เขาแอนดี้ถึงได้ยอมเปลี่ยนใจที่ฟลอร์เต้นรำเพื่อนของโครสเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ทำให้พวกเขาดูคล้ายสัตว์ป่ามากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อแสงจันทร์สาดกระทบใบหน้าของซาราฟีนความจริงก็ถูกเปิดเผยเธอและพรรคพวกล้วนแต่เป็นมนุษย์หมาป่าหลังจากที่แปลงร่างเสร็จซาราฟีนก็เข้าไปในรูเดียวกันกับแอนดี้และในจังหวะเดียวกันนั้นเองแบรดก็มาถึงแต่เขาก็ไม่ทันเห็นเธอเพราะมัวแต่ตามหาแอนดี้อยู่ขณะเดียวกัน มนุษย์หมาป่าตัวอื่นๆก็แพร่กระจายความหวาดกลัวไปทั่วทั้งคลับซึ่งเต็มไปด้วยเหยื่อที่ติดกับเช่นเดียวกับสามหนุ่มชาวอเมริกันผู้คนในคลับต่างพากันวิ่งหนีไปที่ทางออกแต่ประตูก็ถูกล็อกเอาไว้จากด้านนอกและการ์ดยังได้ถอดป้ายงานออกไปอีกด้วยทางด้านของคริสตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้วและได้ยินเสียงครวญครางดังมาจากอีกฝั่งของห้องใต้ดินเขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูเผื่อว่าจะมีใครอาจกำลังต้องการความช่วยเหลือเมื่อคริสเปิดม่านออกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นมนุษย์หมาป่าที่ไม่มีขาตัวหนึ่งนอนอยู่บนเตียงแต่มันยังคงพยายามไล่ตามคริสสิ่งมีชีวิตตัวนี้แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อมันสามารถลากเตียงและอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดมาด้วยมนุษย์หมาป่าค่อยๆคลานเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆคริสจึงคว้าช้อนขึ้นมาไขประตูที่อยู่ใกล้ที่สุดแต่กลับพบว่ามันเป็นตู้เก็บของสัตว์ประหลาดเข้ามาใกล้จนแทบจะถึงตัวเขาอยู่แล้วคริสจึงรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายกระโดดข้ามเตียงที่ล้มอยู่แล้วหนีออกไปทางหน้าต่างได้อย่างหวุดหวิดแบรดเองก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์สุดสยองในอุโมงค์ไม่ต่างกันเขาเห็นแสงสว่างสองจุดอยู่ในความมืดจึงเดินเข้าไปดูด้วยความสงสัยก่อนจะพบว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือดวงตาของมนุษย์หมาป่าแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วแบรดไม่รอดจากการโจมตีและร่างของเขาก็ถูกกระแสน้ำพัดไปอย่างไร้ชีวิตที่อุโมงค์อีกด้านแอนดี้เกิดอาการตื่นตระหนกเมื่อเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายเข้าอย่างจังเขาหันหลังวิ่งหนีไปอีกทางจนไปถึงประตูเหล็กและปิดมันได้ทันเวลาทว่าสัตว์ร้ายตัวนั้นก็แข็งแกร่งเกินไปมันสามารถพังประตูเหล็กได้อย่างง่ายดายแอนดี้จึงทำได้เพียงถ่วงเวลาโดยคว้าแท่งเหล็กที่หลุดจากผนังมาเป็นอาวุธแต่สัตว์ร้ายก็ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วและกัดเข้าไปที่ขาของแอนดี้ระหว่างที่เขาพยายามหลบหนีเช้าวันรุ่งขึ้นแอนดี้ตื่นขึ้นมาในบ้านของซาราฟีนโดยมีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมขึ้นอย่างผิดปกติคริสก็อยู่ที่นั่นเช่นกันโดยซ่อนตัวอยู่ในสวนและแอบมองเข้าไปทางหน้าต่างขณะที่ซาราฟีนกำลังปั่นอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งดูเหมือนจะเป็นอวัยวะของมนุษย์คริสโยนก้อนกรวดใส่หน้าต่างเพื่อดึงความสนใจของแอนดี้และเริ่มส่งสัญญาณให้เพื่อนของเขารู้ตัวแต่แล้วซาราฟีนก็เข้ามาขัดจังหวะโดยการถือเครื่องดื่มเข้ามาในห้องเธออธิบายให้แอนดี้ฟังว่าเขาถูกมนุษย์หมาป่ากัดแล้วและนั่นหมายความว่าเขากำลังจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมันแอนดี้หัวเราะออกมาเพราะคิดว่าทั้งหมดเป็นแค่เรื่องล้อเล่นจนกระทั่งเขาเริ่มมีอาการประสาทหลอนอย่างรุนแรงซาราฟีนจึงอธิบายว่านี่เป็นอาการปกติในช่วงของการเปลี่ยนร่างแต่เรื่องราวกลับเลวร้ายลงไปยิ่งกว่าเดิมเมื่อแม่ของซาราฟีนปรากฏตัวออกมาและแอนดี้ก็พบว่าแม่ของเธอเป็นซอมบี้เขาตกใจสุดขีดและกระโดดหนีออกไปทางหน้าต่างโดยไม่ทันสังเกตว่าร่างของเขาแข็งแกร่งและว่องไวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแอนดี้ไม่ได้ยินเสียงของคริสที่พยายามเรียกเขาอยู่เลยและในตอนนั้นเองคริสก็ถูกโคลสจับตัวไปต่อมาแอนดี้กลับไปยังสถานที่จัดงานปาร์ตี้ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและร่างของเหยื่อที่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณแอนดี้ถึงกับช็อกเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่นำร่างของแบรดขึ้นมาจากน้ำจากนั้นเขาก็ได้พบกับสารวัตรล็อกที่สถานีตำรวจแอนดี้รู้มาว่าศพของเหยื่อทุกรายล้วนไม่มีหัวใจ แม้ว่าแอนดี้จะพยายามให้การอย่างละเอียดแต่ก็ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาเลยนอกจากต้องเผชิญหน้ากับปริศนาที่เกิดขึ้นแอนดี้ยังต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองโดยเฉพาะความอยากอาหารที่เพิ่มขึ้นรวมถึงความกระหายต่อเพศตรงข้ามสัญชาตญาณอันแปลกประหลาดนี้ตื่นขึ้นทันทีเมื่อเขาได้พบกับเอมี่นักท่องเที่ยวสาวชาวอเมริกันที่ยอมออกไปทานข้าวเย็นกับเขาแต่ระหว่างมื้ออาหารเธอก็สังเกตได้ว่ามารยาทบนโต๊ะอาหารของแอนดี้แปลกประหลาดเป็นอย่างมากแม้กระทั่งตอนที่วิญญาณของแบรดปรากฏขึ้นมาต่อหน้าแอนดี้ก็ยังไม่ยอมรับความจริงและปฏิกิริยาของเขาก็สร้างความอับอายให้กับตัวเองอย่างใหญ่หลวงโดยที่แอนดี้ไม่รู้เลยว่ามีสายลับคนหนึ่งแอบสะกดรอยตามเขาอยู่แอนดี้รีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วเริ่มคุยกับเพื่อนที่เสียชีวิตไปแบรดเล่าถึงสิ่งที่ซาราฟีนเคยบอกเอาไว้และบอกว่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นซอมบี้ที่ต้องเร่ร่อนอยู่บนโลกไปเรื่อยๆจนกว่ามนุษย์หมาป่าที่ฆ่าเขาจะตายตามไปด้วยแต่สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือแอนดี้ต้องรีบตัดใจจากผู้หญิงคนนั้นแล้วขังตัวเองเอาไว้ก่อนที่พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมาแต่แอนดี้กลับไม่ยอมฟังอะไรเลยเขาพาเอมี่ไปเดินเล่นที่สุสานและบรรยากาศก็เริ่มจะโรแมนติกขึ้นเรื่อยๆในขณะที่นักสืบแอบสะกดรอยตามแอนดี้อยู่ห่างๆโดยซ่อนตัวอยู่ที่หลังหลุมศพพร้อมกับสุนัขตัวเล็กๆของเขาแอนดี้สะดุ้งขึ้นมาเมื่อเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากแสงจันทร์เขาทิ้งเอมี่เอาไว้บนหลุมศพแล้วรีบกระโดดลงไปในน้ำพุเพื่อคลายความร้อนในร่างกายทำให้เอมี่รู้สึกเสียหน้าและเริ่มออกไปตามหาเขาในตอนนั้นเองแอนดี้ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำในร่างของมนุษย์หมาป่าและเตรียมจะจู่โจมเธอเอมี่ตกใจสุดขีดจึงรีบวิ่งหนีไปทั่วสุสานและพยายามใช้ขวดน้ำหอมขว้างใส่เขาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเธอซ่อนตัวอยู่ในสุสานหลังหนึ่งที่ถูกปิดไว้แต่กลับเข้าใจผิดคิดว่าเงาของสุนัขตัวเล็กคือมนุษย์หมาป่าเอมี่จึงตัดสินใจวิ่งหนีออกมาจากที่ซ่อนในจังหวะที่ผิดพลาดที่สุดหลังจากจัดการกับเอมี่ไปแล้วแอนดี้ก็หันไปขย้ำนักสืบคนนั้นแม้แต่เจ้าสุนัขตัวน้อยก็ไม่รอดจากเงื้อมือของมนุษย์หมาป่าแอนดี้ตื่นขึ้นมาท่ามกลางความโกลาหลจากนั้นเขาก็ถูกสารวัตรล็อกจับกุมในทันทีสารวัตรเผยว่าเขาเป็นคนจ้างนักสืบให้สะกดรอยตามแอนดี้เองและพาเขาไปดูสภาพศพของเหยื่อจากเหตุการณ์เมื่อวานแอนดี้ถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวในนั้นพอเอมี่ลืมตาขึ้นมาก็เริ่มสาปแช่งเขาในทันทีไม่นานแบรดก็โผล่มาอีกคนและทั้งสองก็เริ่มโต้เถียงกันขณะที่เจ้าหน้าที่หญิงระดับสูงกำลังเย้ยหยันทฤษฎีแปลกๆของร็อกเธอสั่งให้จับตัวชายชาวอเมริกันคนนั้นทันทีแต่ว่าแอนดี้ก็ได้หนีไปก่อนแล้วเขาเดินอยู่บนถนนพร้อมกับแบรดและเอมี่ในที่สุดแอนดี้ก็เริ่มเชื่อแล้วว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นความจริงแบรดบอกว่าวิธีเดียวที่เขาจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งคือต้องกินหัวใจมนุษย์หมาป่าที่เป็นคนจัดการเขาและแอนดี้ก็รู้ดีว่าคนคนนั้นก็คือซาราฟีนแต่ทันใดนั้นเองแก๊งของโครสก็โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัวและลากตัวแอนดี้ไปยังโบสถ์ร้างแห่งหนึ่งพอพวกเขาลงไปยังสุสานใต้ดินโครสก็อธิบายว่าเผ่าพันธุ์ของเขา คือกลุ่มมนุษย์หมาป่าที่ถูกคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถันในการสร้างเผ่าพันธุ์ชั้นสูงขึ้นมาการกลายร่างของแอนดี้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุแต่ถ้าเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้แอนดี้ก็ยังมีสิทธิ์ร่วมกลุ่มกับพวกเขาโครสได้พาแอนดี้ไปยังห้องขังที่คริสถูกจับตัวไว้และสั่งให้เขาควักหัวใจเพื่อนของตัวเองออกมาแต่พอแอนดี้ปฏิเสธโครสก็เตือนว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจทำให้เขาต้องเสียหัวใจของตัวเองแทนแต่แอนดี้ก็ยังยืนกรานแบบเดิมเขาจู่โจมโครสแบบไม่ทันตั้งตัวโดยหวังพึ่งสัญชาตญาณใหม่ที่เฉียบคมในการหลบหนีแต่แล้วแอนดี้ก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนแต่เป็นมนุษย์หมาป่าเช่นเดียวกันไม่นานแอนดี้ก็ถูกต้อนจนจนมุมจากนั้นก็ได้ยินเสียงซาราฟีนกำลังเรียกชื่อของเขาเธอพังประตูเข้ามาจากด้านหลังแล้วรีบพาแอนดี้วิ่งหนีออกไปทางนั้นพร้อมกับเทน้ำมันเบนซินไปตลอดทางพอไปถึงที่ทางลับซาราฟีนก็โยนคบเพลิงลงไปกับพื้นและจุดไฟเผาทั้งอุโมงค์ก่อนจะกระโดดน้ำลงไปพร้อมกับแอนดี้ทางลับนั้นพาพวกเขาไปยังห้องใต้ดินในบ้านของซาราฟีนและที่นั่นเองเธอก็ได้เปิดผ้าม่านออกเผยให้เห็นชายคนหนึ่งที่นอนอยู่บนเตียงเขามีชื่อว่าเทอรี่ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์และเป็นพ่อเลี้ยงของเธอไม่นานมานี้เขาเกือบจะรักษาอาการของคนในครอบครัวได้สำเร็จแต่การทดลองครั้งแรกกลับผิดพลาดจนทำให้เธอกลายร่างเป็นหมาป่าซาราฟีนทำร้ายแม่ของตัวเองจากนั้นก็พุ่งเข้าไปทำร้ายเทอรี่ซึ่งหนีออกไปจากท่อระบายน้ำไม่ทันเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาและได้สติซาราฟีนก็รู้สึกผิดอย่างรุนแรงเธอจึงได้ปีนขึ้นไปบนยอดหอคอยและตั้งใจจะกระโดดลงมาเพื่อ shutdown ตัวเองและนั่นก็คือช่วงเวลาที่ซาราฟีนได้พบกับแอนดี้เป็นครั้งแรกไม่นานแก๊งหมาป่าก็ตามมาถึงแอนดี้รีบวิ่งหนีขึ้นไปที่ชั้นบนขณะที่ซาราฟีนพยายามถ่วงเวลาเอาไว้โดยเข้าไปเผชิญหน้ากับโครสแต่สมาชิกคนอื่นก็รีบตามแอนดี้ไปอย่างรวดเร็วจากนั้นสถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นไปเมื่อเอมี่กลับมาอีกครั้งพร้อมกับความโกรธแค้นเธอช่วยชี้ตำแหน่งของแอนดี้ให้พวกมนุษย์หมาป่าเห็นโชคดีที่ร่างของเธอเริ่มเน่าเปื่อยจนแม้แต่จะผิวปากก็ยังทำไม่ได้แก๊งหมาป่าได้พบตัวแอนดี้อีกครั้งในตอนที่เขาขโมยรถไปได้แล้วอย่างไรก็ตามแอนดี้ขับรถชนอย่างรวดเร็วและทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบลูกโซ่ตามมาคนขับรถหลายคนพากันโกรธแค้นตอนนี้แอนดี้จึงตกเป็นเป้าหมายของการไล่ล่าจากทั้งสองฝ่ายและเขาก็ฉวยโอกาสเกาะหลังรถบัสเพื่อกลับไปยังห้องใต้ดินที่นั่นแอนดี้พบว่าซาราฟินกำลังสิ้นหวังอย่างหนักเธอพยายามช่วยชีวิตพ่อเลี้ยงของเธออย่างไร้เหตุผลหลังจากที่แก๊งหมาป่าบุกเข้ามาทำลายห้องทดลองจนยับเยินและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพวกมันได้ขโมยสารเร่งการแปลงร่างไปด้วยทิ้งไว้แค่เพียงใบปลิวของงานปาร์ตี้ครั้งถัดไปเมื่อรู้แน่ชัดว่าเป็นกับดักแอนดี้จึงแฝงตัวเข้าไปในงานเขาปิดเสียงเพลงและตะโกนเตือนทุกคนว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายแต่ทว่าสารวัตรล็อกก็อยู่ในงานปาร์ตี้เช่นกันแอนดี้จึงถูกจับกุมอีกครั้งท่ามกลางเสียงปรบมือของแขกในงานที่ไม่มีใครเชื่อคำเตือนของเขาเลยซาราฟีนที่อยู่ด้านนอกเห็นว่าการ์ดได้ปิดกั้นทางออกเอาไว้เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันตำรวจก็เริ่มรู้ตัวว่าทุกคนถูกขังอยู่ด้านในและในจังหวะนั้นเองการแสดงของแม็กคอปเบอร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นโครสกับพรรคพวกเดินขึ้นเวทีในชุดนักบวชและเผยให้เห็นไม้กางเขนที่คริสถูกมัดติดเอาไว้อย่างแน่นหนาพอเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าแอนดี้ก็คว้าปืนของตำรวจมายิงใส่แก๊งมนุษย์หมาป่าทันทีแต่เขาก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกดพื้นอย่างรวดเร็วขณะเดียวกัน ล็อกสั่งให้ตำรวจจับกุมทุกคน แต่พวกนักบวชปลอมก็ฉีดสารเร่งการแปลงร่างเข้าสู่ร่างกายเรียบร้อยแล้ว แม้แต่กุญแจมือก็ไม่สามารถหยุดยั้งสัตว์ร้ายเหล่านั้นได้ มันเผยร่างที่แท้จริงออกมา และเริ่มโจมตีทุกคนที่ขวางหน้า ฐานของไม้กางเขน พังลงมาท่ามกลางความโกลาหล ขณะเดียวกัน ซาราฟีนก็ฝ่ากาดเข้าไป โดยขับรถแทรกเตอร์ พังประตูได้สำเร็จหลังจากมีการเรียกกำลังเสริม รถสายตรวจหลายคันก็มาถึงพร้อมกัน รวมถึงเจ้าหน้าที่หญิงระดับสูงด้วย ขณะที่คริสยังคงถูกมัดติดอยู่กับไม้กางเขน และพยายามวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด เจ้าหน้าที่หญิง เริ่มหมดความอดทนกับความงมงายของตำรวจ จึงสั่งให้ทุกคนรีบบุกเข้าไปข้างใน ทางด้านของแอนดี้เขาได้ปืนมาอีกกระบอก และยิงใส่มนุษย์หมาป่าตัวหนึ่งทันที พร้อมกับเตือนซาราฟีนว่าโครสได้หนีออกไปแล้ว มนุษย์หมาป่าหลายตัวถูกจัดการไป และหนึ่งในนั้นก็คือคนที่ฆ่าแบรดทำให้เขาหลุดพ้นจากพันธนาการ แอนดี้และซาราฟีน รีบหนีการตามล่าของตำรวจ โดยมุ่งหน้าไปยังสุสานใต้ดิน ก่อนจะแยกกันไปคนละทาง ล็อกได้พบเข้ากับมนุษย์หมาป่า จึงรีบวิ่งหนีด้วยความตกใจ และพลัดตกลงไปในทางลับ ส่วนเจ้าหน้าที่หญิงกลับไม่ได้โชคดีแบบนั้น เธอกับผู้ช่วยถูกมนุษย์หมาป่าจัดการในทันที ซาราฟีนได้ยินเสียงร้อง จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย และพยายามจะจัดการกับมนุษย์หมาป่า แต่กลับพบว่ากระสุนของเธอหมดเมื่อไม่มีทางต่อกรกับมันได้ ในร่างมนุษย์ ซาราฟีนจึงรีบวิ่งหนีไป จนไปพบเข้ากับนักบวชที่เสียชีวิต โดยยังมีสารเร่งการแปลงร่างอยู่กับตัว ซาราฟีนตัดสินใจฉีดมันเข้าไปในทันที และแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเช่นเดียวกัน เพื่อจะได้ต่อสู้กับศัตรูได้อย่างเท่าเทียม แต่แอนดี้ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เขามาถึงและเห็นมนุษย์หมาป่าสองตัวกำลังต่อสู้กันอยู่ แอนดี้จึงยิงใส่พวกมันทันที ตัวหนึ่งตายคาที่ ส่วนอีกตัวคืนร่างกลับมาเป็นมนุษย์ แอนดี้ตกใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป ซาราฟีนบอกว่าเธอคงจะไม่รอดแล้ว และขอให้แอนดี้ช่วยจบความทรมาน พร้อมกับย้ำว่าถ้าเขากินหัวใจของเธอ เธอจะได้รับอิสรภาพ ในตอนนั้นเองตำรวจก็มาถึง และช่วยซาราฟีนเอาไว้ แอนดี้จึงปล่อยให้พวกเขาจัดการกันต่อ เพราะตอนนี้เหลือเพียงโครสเท่านั้นที่ต้องถูกกำจัดระหว่างตามหาศัตรู แอนดี้ก็พลัดตกลงไปบนรางรถไฟ และในขณะเดียวกัน โครสก็กำลังวิ่งตรงมาหาเขา แอนดี้จึงกระโดดหลบในวินาทีสุดท้าย ก่อนที่รถไฟจะพุ่งชนโครสเข้าอย่างจัง ผู้โดยสารทุกคนต่างตกใจกลัว และคนขับก็เดินไปดูที่ราง ผ่านกระจก แต่เขาก็ถูกจู่โจมในทันที มนุษย์หมาป่า บุกเข้าไปยังตู้โดยสารทำให้ผู้คนแตกตื่นกันสุดขีด แต่ไม่นานนัก สารที่ฉีดไว้ก็เริ่มหมดฤทธิ์ โครสจึงคืนร่างกลับมาเป็นมนุษย์ และเตรียมจะใช้สารเร่งการกลายร่างอีกครั้ง แต่แอนดี้ก็ตามมาได้ทันเวลา เขาเตะเข็มฉีดยา หลุดจากมือของโครส จากนั้นทั้งสองก็เปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือด แอนดี้สังเกตเห็นรอยแผลเป็นบนไหล่ของโครส มันคือรอยกัดที่เขาฝากเอาไว้ ในคืนที่ถูกแปลงสภาพ นั้นทำให้แอนดี้รู้ทันทีว่าซาราฟีนไม่ได้เป็นคนกัดเขา โครสพยายามจะคว้าเข็มฉีดยา แต่ก็เผลอแทงเข้าไปที่ตัวของแอนดี้ เมื่อรู้ตัวว่าเสียท่า เขาก็พยายามจะหลบหนี แต่มันก็สายเกินไป แอนดี้ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่า ในสภาพที่บ้าคลั่ง ก่อนจะกระโจนใส่โครสและกัดหัวใจของเขาจากด้านหลัง หลายเดือนต่อมา แอนดี้กับซาราฟีนกำลังเข้าพิธีแต่งงาน ในตอนที่คริสทำแหวนตกลงไป ทั้งคู่ก็กระโดดออกไปคว้ามัน และฉากสุดท้ายก็เผยให้เห็นว่าพวกเขาอยู่บนเทพีเสรีภาพ และแอนดี้ก็กำลังสวมแหวนให้กับซาราฟีนกลางอากาศ จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ